ว่าไงลูก
เมื่อลูกอยากจะใส่บิกินี่
แม่
อ่า
ที่เราจะไปทะเลกันน่ะแม่ให้ลูกใส่บิกินี่ใช่ไหม
อ่า ให้ใส่แต่ว่าให้เอาตัวที่แม่เลือกไงลูกมันไม่โป๊มากอืม
คุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะ
อ่าแล้วถ้าใส่บิกินี่มันเราต้องบวชนอนไหมอ่ะบวชอ่ะ
บวชบวช
บวชนอน
บวชฮะ
บวชต้องบวช
ต้อง
ถ้าลุงลังกูไม่เดินด้วยบวชต้องบวชต้องบวชเนี่ยบวชนอน
ฮะ
คือลูกก็ไม่เคยบวชอ่ะแล้วแม่จะบวชให้ลูกเหรอใช่ไหมหรือว่า
เอ้ยหนูบวชเองสิลูกหนูอายุเท่าไหร่แล้ว
หนูต้องบวชเองลูก เรื่องแบบนี้ต้องบวชเองลูก
อ้าวมันก็แม่บวชให้หนูบวชเอง หนูบวชของหนูเองลูก
มันจะบาดเอานะแม่ แม่ไม่บวชให้หน่อยเหรอ
หนูบวชเองโตแล้วบวชเองลูกมันจะบาดก็ไม่ต้องบาดอะหนูบวชเอง
คือมีคนช่วยบวชไหมฮะ
อืม บวชอะไม่เท่าไหร่แต่ลูกกลัวว่าตอนสึกเนี่ยสิคือ มันจะทิ่มแทงหัวใจลูกไหมอะแม่ มีอะไรช่วยไหมลูกทีมสักคนสักคำอะไรอย่างเงี้ย
งั้นมึงก็ งั้นมึงก็บวชไม่ต้องสึกไม่ต้องสึก
จะบ้าหรือไม่เอา
เฉียบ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  ที่บ้านก็คุยกันอย่างนี้นะแม่ก็คุยกับน้องแบบนี้เลยคุณผู้ชมคือบางครอบครัวเขาคุยกันแบบนี้จริงๆนะครับมีอะไรลูกก็กล้าที่จะปรึกษาแม่นึกออกใช่ไหมครับคนในครอบครัวกล้าคุยกันอย่างครอบครัวของคุณนมแนนนะครับโอ้โหผมไม่อยากเชื่อเป็นคุณแม่นะยังดูเด็กดูสาวดูเชงกระเด้งอยู่เลยอะ คือตอนนี้สึกยังไง ไม่ใช่เอ็นดูแม่คือ safe zone ที่ดีสำหรับลูกนั่นแหละผมถึงพยายามพูดเรื่องนี้บ่อยมากคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปในกระทู้เด็ดหรือว่าในรายการอะไรแบบนี้ผมจะพูดเรื่องแบบครอบครัวคือ safe zone ที่ดีที่สุดมีอะไรพูดคุยกันได้เลยอะเรื่องบางเรื่องอะมันจะแบบมันจะจบที่ครอบครัวมันจะไม่ต้องแบบออกมาสู่ด้านนอกหรือแบบออกมาปรึกษาคนด้านนอกอะไรอย่างนี้เลย <laughs> ชอบอ่ะ
ลายเต็มตัว
อ๋อ
และใบหน้าเนี่ยกำลังใช้นิ้วเนี่ยนะวนอยู่บริเวณบั้นท้ายของใครก็ไม่รู้นะฮะและมีการสวดพึมพำพึมพำคล้ายกับบริกรรมคาถา
อ๋ อ โอ้ มึงดู โอ้มึงดูพี่ล่ามมึงดู
ตอนเป่าเพียงเพียงเพียง3 ครั้ง
มึงดู
จากนั้นได้จังหวะไม่คาดฝันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับชายคนดังกล่าวเอาหน้าเนี่ยนะฮะซุกลงไป
อืม
นี่
เอาจริงๆนะ สถานีโทรทัศน์หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะคุณพี่ท่านนี้ควรได้โบนัสฮะ โอ้แล้วพี่หนุ่ม
ซุกลงไปตรงซอก
ก็บรรยาย
ไม่ผมไม่รู้จะพูดไง
โอ้
ตรงซอกแล้วก็ ใช้ลิ้นเนี่ยนะฮะ
ใช้ลิ้นด้วย
ลงเจิม
ปวดหัว ปวดหัวผมบอกเลยนะเว้ยปี67เนี่ยโคตรสนุกมีอะไรให้เราไม่คาดฝันอีกเพียบเลยฮะ เฉียบเฉียบ ชอบ โอ้โห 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 พี่อย่าว่างั้นงี้นะพี่ไปขี้เหรอพี่ หรือไม่นะพี่นะพี่ดูกางเกงพี่หัวกางเกงพี่ขาดแล้วนะ ลามีแถมดอกท้ายด้วยก่อนท่อตัดนะ ไอ้กูจะรั่วเฉียบ เฉียบ เฉียบอ่ะ ไว้ ฮะ กูว่าหลวงพี่ชอบพี่ป้างเหรอป่ะ แหมตีเป็นกองชุดเลยนะหลวงพี่ เฉียบ เฉียบอะเปล่า
ประสบการณ์ชีวิตกูเนี่ย
ครับ ทำไมอะ
ปกติเคยจะถอนขนจักแร้บางทีก็มานอนถอนขนหมอน ข้าวก็ไม่ให้กูกิน กลัวกูจะอ้วก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่เรากำลังนั่งดูคนถอนขน ให้เมียใช่ไหมเนี่ย
จะกินข้าวก็บอกมาถอนก่อน เดี๋ยวอ้วก กู ชีวิตกูเนี้ย จะมีใครทำให้มึงอย่างนี้ไหมวะ จำไว้นะมีเมียถอนขนเมียด้วยนะ
นึกว่ามีผมคนเดียวกูมีเพื่อนแล้วฮะไอ้เชี่ยนี่เรื่องปกติแล้วเนี่ย ว้าย เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะ จับมือหน่อยพี่ส่งแรงใจพี่นะก็น่าจะชอบอ่ะพี่